ไวรัลสุดฉุดไม่อยู่นะจังหวะนี้กับเมนูช็อกโกแลตมูส
และน้องก็ได้มาชิมที่ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยปังมาก
และนี่ก็คือร้าน Duc de Palingh ร้านช็อกโกแลต
อืม
specialty ที่เจ้าของเป็นคนเบลเยียม
ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเบลเยียมเนี่ยเขาดังเรื่องช็อกโกแลต
โดยช็อกโกแลตมูสที่นี่เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รสชาติ อันแรกคือ Le Classic Mousse มูสดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นแบบดั้งเดิม
แล้วเนื้อสัมผัสเขานะคือแบบดีมาก
คือน้องไม่รู้จะอธิบายยังไงอะทุกคน
ทั้งหนักแน่นแต่ก็นุ่มนวล
โดยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับช็อกโกแลตแล้วก็ crumble
ก่อนกินก็โรยลงไปแบบนี้เลยจ้า
ตัว Le Classic Mousse เนี่ยจะแบบเข้มข้นทานง่ายรสของช็อกโกแลตเนี่ยชัดมาก
รส คือบอกเลยว่ากินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ คือมันอร่อยมาก
ได้ texture ของ crumble แล้วก็แผ่นช็อกโกแลตกรุบกรอบด้วย อีกรสหนึ่งจะเป็นเอกวาดอร์ Origin Dark Chocolate Mousse ซึ่งเขาจะใช้เป็นช็อกโกแลตจากประเทศเอกวาดอร์ตัวนี้นะรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์แบบละมุนละมุนมีกลิ่นดอกไม้เบาๆพร้อมกับกลิ่นกาแฟที่มาแบบ
ตัว feel พร้อม
after taste
อร่อยถูกใจน้องมาก
นอกจากนี้นะคะ ที่ร้านยังมีขนมแล้วก็ช็อกโกแลตอีกเพียบเป็นว่าคนรักช็อกโกแลตเนี่ยต้องมาเลยร้านเนี่ยจะอยู่ในตึก
เอา ร้าน
อาร์ เอส ยู Tower สุขุมวิท สามสิบเอ็ด เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ